เปิดร้านค่ะ เปิดร้าน มีผงเขย่าด้วย สาหร่าย และก็บาร์บีคิว ถ้ามีซอส ใส่นะคะ ชุดละยี่สิบค่ะ ล้างทอดเลยค่ะ สนใจทักมาได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูต่อไปคือ ทอดนักเก็ต เสร็จแล้วค่ะ
ค้าขายขนม
น่าทานไหม
แม่กินมะม่วง
เฟรนช์ฟรายได้แล้วค่ะ ยี่สิบบาทค่ะ นี่นักเก็ตค่ะ ชิ้นละห้าค่ะ เก็ตเฟรนช์ฟราย พร้อมนะคะ พร้อมขายนะคะ ชุดละยี่สิบค่ะ พร้อมขายค่ะ พร้อมขายนะคะ ชุดยี่สิบค่ะ ได้แล้วค่ะ นักเก็ตค่ะ